นี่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 ตรงนี้เลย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 ปรับเป็นแบบสปอร์ตให้พี่เขาหน่อย
เลี้ยวแล้วเราเห็นด้านข้าง
นี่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 อ่ามีจะเบี่ยงเลนแล้วแบบว่า
เขาจะดึงพวงมาลัย
เขาจะดึงพวงมาลัยกลับเลยใช่
สวยจัง
สีไฟเหรอคะ
ครับ
Hi พอสลาน
Hi คาริสา Hi ดีพอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำกิจกรรม Drive Buddy กันครับ กับภารกิจนำรถ DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า อาร์ อี อี วี คันนี้นะครับ มาสุ่มรับคนเพื่อทดลองนั่ง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าคนที่ได้ขึ้นรถคันนี้ของเราเนี่ย จะว้าวแล้วก็ตื่นเต้นขนาดไหน
เราจะเริ่มต้นภารกิจนี้นะครับ ด้วยการชาร์จไฟฟ้าเต็มหนึ่งครั้ง เติมน้ำมันเต็มหนึ่งถัง โดยเราจะไม่มีการชาร์จไฟฟ้า หรือเติมน้ำมันเพิ่มเลยจนจบภารกิจครับ ซึ่ง DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า คันนี้นะครับ วิ่งได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลครับผม ต้องติดตามนะครับว่าเราจะไปที่ไหนบ้างในแต่ละ อี พี
โอเคค่ะ เราเริ่มกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ ไป อยากรู้ว่าเขาจะจำเราได้ไหม
คือหนูก็ไม่แน่ใจว่าเขาอะจะจำพี่ได้ไหมแต่หนูจำพี่ได้แน่นอน หนูดูละครพี่มาตั้งแต่เด็ก
จริงเหรอ
ใช่ ลูกผู้ชายไม้ตีมด
ลูกผู้ชายไม้ตะพดไม่ใช่ตีมด
ก็พี่เล่นแล้วมันเหมือนตีมดอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไหมนี่
นี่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 เต็มตรงนี้เลย ลงเลยลงไปบวกเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอจะมีเวลาว่างสักครู่หนึ่งไหมฮะ
ไปส่งได้บ้าง
ไปส่งจริงๆใช่ไหมไม่ได้แกล้งใช่ไหม
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
ของเยอะมากนะคะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร
หลังรถเราเตรียมพร้อมไปส่งเรียบร้อยเลย
รถเรากว้างอยู่แล้ว คือวันนี้เราอยู่ในกิจกรรม Drive Buddy ครับผม
เบิร์
ไปขึ้นรถเลยฮะ
ไปค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่รัดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะคะ เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปยังชลบุรี
ไม่ใช่
จัดไป
ชายแท้มากไม่ใส่เคส
ใช่
แต่ชอบไม่ใส่เคสโทรศัพท์มา
ขอบคุณครับ
ให้ผมไปส่งที่ไหนดีครับ
ลาดกระบังแล้วกัน
เอาแถวแถวลาดกระบังนะนี่เดี๋ยวเราสั่งงานเลย
โอเค
ไฮดีพอ
อยู่นี่
ไปลาดกระบัง
พบหนึ่งสถานที่นำทางไปที่นี่ไหม
ไปแล้ว
นี่
ใครรู้จักพี่พรกับพี่คาริสาไหมลูก
มาเลย
ลูกไม่น่าจะรู้จักต้องถามว่าคุณแม่รู้จักพี่พลอยไหมคะ
ดีค่ะเป็นแฟนคลับทั้งคู่เลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เป็นแฟนคลับยันน้องโฮมเลยค่ะ
มาแรงวนทางนี้อีกแล้ว ไฮดีพอ
โปรดพูด
เปิดม่านบังแดด
กำลังเปิดม่านบังแดด
ผมชอบตรงนี้แหละ
ถ้าต้องการความช่วยเหลือบอกได้นะคะ
โอเค เป็นไงข้างหลังนั่งสบายไหม
นั่งสบาย
สบายมากเลยครับพี่
ให้น้องดูวิวด้วย
ค่ะ
นี่สมมติว่าแบบคุณพ่อแบบว่าคุยโทรศัพท์หรือว่างานยุ่งขับรถอยู่ แล้วแบบมีมอเตอร์ไซค์มาซิกแซกนี่คุณลูกช่วยเตือนได้นะพ่อพ่อพ่อข้างหลังมีมอเตอร์ไซค์จะแซงเรา
นี่เห็นหมด เห็นหมดนะใช่ไหม
ใช่ไหม
เป็นไงฮะ นั่งแล้วรู้สึกยังไงบ้าง สบายมาก
สบายแอร์เย็นฉ่
และยังเก็บของข้างหลังได้สบายสบายอีกอะ
ใช่ค่ะ เก็บของได้เยอะมาก นี่ถ้าเป็นขับที่บ้านนี่น่าจะไม่พอแล้ว อันนี้ต้องเปลี่ยนแล้ว
หรือว่าจะต้องเปลี่ยนแล้วชอบคันนี้ไหมคะ
ใช่
ซื้อไหมลูก เอาละฮะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้ว
ถ้าลงจากรถแล้วประทับใจลืมให้พวกเราห้าดาวด้วยนะคะ
สิบดาว ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะฮะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
นี่นี่นี่ให้มาคนเดียวมาคนเดียว ถ้าผู้ชายอย่างนี้ต้องให้คาริสาดู
พี่คะใส่เสื้อดำนี่โสดหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับพี่ พอจะมีเวลาว่างสักครู่หนึ่งไหมครับ วันนี้อยากให้พี่มาทดลองขับ Deepal เอส ศูนย์ ห้า สักแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลย
สิบห้านาทีนะคะ
ก็ได้ครับ
เต็งเบฟอ่ะ
อ่ะพี่ขับเลยให้พี่ขับเลย
จะดีเหรอพี่
ได้อย่างนี้ไม่เหม็นไม่เหม็น ไม่เหม็นเราเรา
ใจเหรอ
บอกเราเย็น
โอเคโอเค
เบาะเย็นครับผมไปเลยครับพี่ เอาละ
ครับรัดเข็มขัดก่อนนะครับ
ก่อนขับเราปรับโหมดให้พี่เขาก่อน
ประหยัดสบายสปอร์ตกำหนด
สบายก่อนเพราะว่าเพิ่งเหนื่อยมา
อ่า
โอเคโอเคโอเค
อ่
อ่ะไปลองเลย
เอาไปกันเลย
ไปเลยครับไปเลยครับพี่ อ่านี่ตอนนี้เราเปิด
ไปแล้ว
เบาะเย็นเรียบร้อยแล้วเป็นไงเย็นสบายไหมมีลมออกไหมพี่
มีครับเหงื่อผมจะไม่ออกไปโดนพวกคุณเหรอครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่โดนไม่โดนครับไม่เป็นไรครับสบายมาก เดี๋ยวเราปรับเป็นแบบสปอร์ตให้พี่เขาหน่อย
ได้ค่ะ
โอ้โอ้เป็นไงเป็นไง
ตอบสนองคันเร่งได้ดีมากครับ
เออพี่เราเลือกสีไฟดีกว่า
อุ๊ยเราเลือกสีไฟได้ด้วย
สีไฟได้ครับผมมี ambient light แบบเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบ
สีเขียวดีกว่ามันดูแบบว่ารักโลกนี่
สวยจัง
สีไฟเหรอคะ
ครับ
คิดว่าเรา
สวยจังเลยอ่ะ
สีไฟเหรอคะ
ใช่
สีไฟครับ
ดีหมดดีดตัวเองออกจากรถนะคะท้ายดีพอดีดฉันออกไปที
นี่นี่เฮ้ยตายดิพี่ตายเนี่ยระวังระวังระวังโอ้ย
อัตราการเบรก
โอ้
ได้ดังใจจริง
แล้วลองขับแล้วเป็นไงอ่ะชอบไหม
รู้สึกชอบมาก
feel มันต่าง
นุ่มนวลต่างต่างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเร่งหรือแบบ ความเงียบ เมื่อกี้เราขับกันประมาณ เก้าสิบร้อยหนึ่งเนาะไม่มีลมเข้าเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเราวันนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับสำหรับประสบการณ์ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปหาอีกสักคนนึงมาขึ้น
ไปไปไปลุยลุย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่ค่ะ
เอาคนนี้เลยไหมบุกเลยบุกเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือสะดวกให้ไปส่งไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งเดินไปที่รถก่อนได้ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ากิจกรรมอะไร ตื่นเต้นไหมครับ
ตกใจ
<laughs> เอาอย่างนี้ บ้านอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมกับคาริสาจะขับไปส่ง
อยู่แถวเนี้ยค่ะพระรามเก้า
อ่ะโอเค
ได้
ไป
แต่ว่าก่อนจะออกรถอ่ะ พี่เขาช้อปปิ้งมาเหนื่อย ไม่เอาน้ำให้เขาดื่มหน่อยเหรอคะ
อืมเกือบลืม อ้าว นี่ มีสิครับมีตู้เย็น มีตู้เย็น ดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ ไป ไปเลยนะ
ไปเลยค่ะ
บอกบอกเอาขายืดให้พี่เขาหน่อยไหมคะ
เอาได้สิ
ให้เขาได้นั่งสบาย เขาเดินช้อปปิ้งมาเหนื่อยๆเนี่ยต้องแบบว่า
อัน
นิดนึง
โอ้ย ทำไม
โอ้มีนี่ด้วย
ใช่ สามารถแบบว่าเอาขาขึ้นมาได้นะคะเวลาเราเดินเยอะๆนะนี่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 ชอบไหมวงเลี้ยวแล้วเราเห็นด้านข้าง
นี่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 อ่ามีจอข้าง ส่วนใหญ่เวลาเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะมีปัญหาคือขูดฟุตบาท
ใช่บางทีขึ้นไปเลยเสยขึ้นไปเลย
มีระบบนวดด้วยนะคะ
อัตโนมือ
อัตโนมือ
รู้สึกไงบ้างคะที่เราสองคนถูกไปลักพาตัวมา
ต้องบอกว่าตอนแรกตกใจมาก
ที่ตกใจจริงๆผิดเลยอะ
ตกใจมาก แต่ว่าก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ happy มาก เพราะก็ไม่คิดว่าจะได้มาเจอ
แต่เราวิ่งบุกกันนะ
พี่ๆวันนี้ใช่ แบบน่ากลัวมากเอ้ยแต่ตกใจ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 มาก
หนูขอถามประสบการณ์สักสามข้อที่ว้าวกับ Deepal ได้ไหมคะตั้งแต่ที่เราแบบนั่งกันมา
ข้อแรกเลยรู้สึกว่ากว้าง
กว้าง
นั่งสบาย
สบาย
สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมาก
มีน้ำ
มีน้ำให้กินด้วย มีตู้เย็นด้วยในนี้ มีระบบแจ้งเตือนทุกอย่าง ไม่ว่าจะอะไรเตือนแล้วก็ดูได้หมดเลย
หนูใกล้ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ขอจอด
ตรงนี้เหรอฮะซ้ายหน้านี่นะ โอเค ขอบคุณมากนะครับวันนี้ ขอบคุณครับ
ไฮพอสลัน
ไฮคาริสา
วันนี้คือสนุกมากทุกคน energy ของพวกเรายังเหลืออยู่เลยอ่ะ วันนี้เราไปหลายที่มากแต่ไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะว่ารถคันนี้คือผู้ช่วยที่ดีของเรามาก
นั่งสบายอยู่แล้ว
ระบบอัจฉริยะของเขาหรือว่าระบบการขับขี่ของเขาทำให้เรารู้สึกไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยดิไม่ได้ขับนั่งเป็นเจ้าหญิงเลยอ่ะ
ก็ถือว่าวันนี้มา สาม คน สาม สไตล์ แต่ว่ารถคันนี้คันเดียวตอบโจทย์ได้ทุกสไตล์เลย
ตายเลยใช่
ไม่รู้ว่าเขาโชคดีหรือโชคร้ายเนอะที่ที่ให้เรามารับ
โชคดีแน่นอนที่ได้นั่ง Deepal เอส ศูนย์ ห้า เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะทุกคนว่าครั้งต่อไปใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้มาเป็น Drive Buddy กับเรา แล้วก็รถคันนี้ค่ะ Deepal เอส ศูนย์ ห้า
ครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รู้จักพี่ไหมคะ
รู้จักพี่ไหมเคยเห็นพี่ไหม
ไม่มันก็เก่าแล้วเนี่ย
ถ้าไปเที่ยวอยากไปที่ไหนครับเนี่ย
ไปที่ไหนก็ได้ที่มีค่ะ
โอ้ย ตกใจจริงเลย
งงเลย
งงเลยไอ้สองคนนี้มันใครเนี่ย